ลมแรงจังทำไงดี คลิปนี้ขอนำเสนอเคล็ดลับปั่นสู้ลมหนาว อยากรู้ว่าทำยังไง ดูให้จบ สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาด กับช่อง Training with Jack วันนี้ผมขอมานำเสนอเรื่องที่ตอนนี้หลายๆคนอาจจะเครียดกับมันอยู่นะครับ ก็คือว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวแล้วนะครับ หน้าหนาวเนี่ย มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่าอากาศไม่ร้อนปั่นสบายนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือลมมันแรงนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่ชอบเวลาที่จะต้องปั่นทวนลมแน่นอนครับว่ามันทรมานมากนะครับ แต่ว่า ผมมีวิธี มานำเสนอว่า เราจะมีความสุขกับหน้าหนาวได้อย่างไรนะครับ นอกเหนือจากอากาศที่เย็นสบายแล้ว ลมแรงกลับส่งผลดีกับเราด้วยนะครับ แต่ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรก วิธีการปั่นสู้ลมนะครับ ก็คือว่าปั่นตามปกติ ถ้าใครมีหัวใจนะครับ ก็คือตัวคุมหัวใจ ถ้ามีใครมีวัตต์ก็คุมวัตต์นะครับสำหรับ การซ้อมตามตำราผมก็คือ ส่วนใหญ่เราจะปั่นกันที่หัวใจ endurance นะครับ คุณก็ปั่นที่หัวใจ endurance ครับ ไม่ต้องสนใจครับ ลมจะแรง ลมจะส่งอะไรนะครับ ขอแค่คุมหัวใจเอาไว้ให้มันคงที่ ภูมิประเทศอะไรก็ไม่มีผลนะคุณนะครับ เพราะว่า เราคุมหัวใจเอาไว้นะครับ ถ้าลมแรงเราก็ปั่นได้ช้าก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ บางคนเนี่ยเคยปั่นได้สมมุติเคยปั่นได้ 30 เส้นทางนี้ทางนี้ไปทิศทางนี้นะครับ แต่พอหน้าหนาวลมแรงลมสวนมาปั่นเหลือ 20 เครียด เราก็ไปอัดใหญ่ใช่ไหมครับ สุดท้ายนั่นนะครับมันทำให้เราเหนื่อยแถมการซ้อมของเราก็ไม่เป็นผลด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ลมจะแรงอะไรไม่ต้องสนใจนะครับ ก็คือว่าคุมหัวใจคงที่นะครับ ก็คือไปของมันเรื่อยๆ อีกกรณีหนึ่งเรามาใช้นะครับ เรามาใช้ลมให้เป็นประโยชน์ มีหลายๆคนนะครับได้สงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมนักปั่นชาวเนเธอร์แลนด์นะครับ ทำไมพวกนี้ปีนเขาเก่งทั้งๆที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เองเนี่ยครับเป็นที่ราบนะครับต่ำกว่าระดับน้ำทะเลอีกด้วยซ้ำนะครับ เอ๊ะ แล้วทำไมเขาปีนเขาเก่งไปสู้กับพวกนักปั่นฝรั่งเศสอิตาลีสเปนเวลาที่แข่งจักรยานพวกตูเดอฟองอะไรพวกนี้ทำไมเขาแข่งได้ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเขามีกังหันลมเห็นไหมครับที่เขาเรียกว่า Dutch Mill นะครับไม่ใช่นมเปรี้ยวนะครับประเทศเขาลมแรงเขาใช้วิธีเวลาที่ปั่นสวนลมนะครับก็ใช้วิธีฝึกกำลังขาไปในตัวครับ ใช้เกียร์หนักนะครับรอบต่ำนะครับ กดไปเรื่อยๆเป็นการฝึกกำลังขาได้ในตัวนะครับอันนี้กลับกลายเป็นข้อดีเพราะนั้นไม่ต้องเครียดครับหน้าหนาวเป็นหน้าที่เหมาะที่สุดสำหรับการปั่นจักรยานสำหรับบ้านเรานะครับเพราะว่า อากาศกำลังดีครับไม่ร้อนจนเกินไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเรานะครับหรือถ้าเราไม่สนใจก็อย่างที่บอกครับคุมหัวใจเอาไว้ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วคุณก็จะปั่นจักรยานได้อย่างมีความสุขตลอดหน้าหนาว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับใครยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe เอาไว้ความรู้ยังมีอีกเยอะค่อยๆปล่อยออกมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ